ซูซาซาปาตังกาปาตังกีซูซูซีซีปาตังกีปาตังกาเธอดูซูซาพี่อยากจะอาพี่อยากจะอี
สไลเดอร์รถไฟ เป็นสไลเดอร์รูปรางรถไฟนั่นเองนะคะ อลิสรอแม่ได้ไหม เดี๋ยวแม่จะไปลงมาตรงนี้ ได้ปะอลิสนั่งรอนี้ให้แม่หน่อยปะนี่อลิสนั่งรอนี้เดี๋ยวแม่ขึ้นไปแล้วสไลเดอร์ลงมาให้อลิสดูโอเคปะอลิสนั่งรอนี้นะ เดี๋ยวแม่จะสไลเดอร์มา แต่อลิสเล่นไม่ได้อะดิอันเนี้ยเสียดายมากเลยอะอลิสดันเล่นไม่ได้อะ
ต้องเล่นดิบม่วง
อลิสต้องไปเล่นสีม่วงอันนู้นใช่อืม
อยากเล่นดิบม่วงแล้วอ่ะ
ใช่ นี่แล้วมีสไลเดอร์อันนู้นอีกอันนึงด้วยนะ ใช่ นี่อลิสรอแม่ก่อนได้ไหม เดี๋ยวแม่ขึ้นไปสไลเดอร์อันนี้ก่อน โอเคปะ ได้ปะ รอได้ปะ อลิสมารอก่อนได้ไหม นี่มารอแม่นี้เดี๋ยวแม่จะขึ้นไปสไลเดอร์ให้ดู ว้ายมันเสี่ยวมากเลยอะไปแล้วนะ สูงมาก มันสูงมากเลยลูก
แม่ไอ้อยากเล่นอ่ะ
โอ้มันสูงมากลูก มัน มัน
มีเสียงด้วยนะ
มัน มันสูงไปอะลูก
มีเสียงบูนบูนด้วย
จริงเหรอ ไม่จริง ๆ มันต้องทำแบบ มันต้องมีลูกบอลลงมาลูก แต่ว่าแม่ไม่ได้ใส่ลูกบอลเข้าไป หวาดเสียวมาก หวาดเสียวมากลูก อันนี้อยากเล่นบ้าง มันต้องใช้ความสูงลูก ความสูงอลิสไม่ถึง อลิสต้องกินนมเยอะๆ ถึงจะความสูงถึงลูก ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ โอเค เดี๋ยวแม่จะไปสไลเดอร์มาให้อลิสดูนะคะ รอตรงนี้นะ เนื่องจากว่าอลิสจะขึ้นไปไม่ได้ เพราะว่าอลิสตัวเล็ก อันนี้คือ High Speed Drop Slide เดี๋ยวแม่รอตรงนี้ เดี๋ยวแม่จะขึ้นไปสไลด์ให้ดูโอเคปะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสไลเดอร์กันไปอันนี้มันสูงมากมันสูงมาก มันสูงมากเลยอันนี้ อันนี้มันทิ้งดิ่งเลยอะ ใช่มันทิ้งดิ่งจากข้างบนแบบดิ่งมาก ใช่ มันทิ้งดิ่งมากต้องรอไว้ให้อลิสตัวสูงก่อนนะแล้วอลิสถึงจะมาเล่นได้โอเคไหม โอเคไหมไปเดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นกันต่อค่ะ ข้ามสะพานมาก่อนเร็วปุ๊บ มาหาแม่ก่อน มาหาแม่ก่อนเร็วมาช่วยแม่ฝั่งนี้หน่อย มาช่วยรับแม่หน่อยเร็ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาเลยมาเลยมาช่วยแม่ตรงนี้ มาช่วยแม่หน่อย ค่อยๆมาฮึบ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมารับแม่หน่อยลูก ข้ามมาข้ามมาอลิสช่วยเหลือแม่หน่อย เย้ไปอลิสไป จับไปเลยลูก มารับแม่แล้วไปปุ๊บ ค่อยๆนะค่อยๆฮึบ ไปได้เปล่าไปได้เปล่า เก่งมากเยี่ยมอลิสเก่งมากอลิสเก่งมากปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เย้ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้อลิสปีนขึ้นที่สูงเหรอ ได้เปล่า ไหวไหม ไม่ไหวเหรอ ไปเลยค่ะไหวไหมโอ้โห มาแม่ช่วย ไปค่ะยกไปเลย ฮึบฮึบฮึบ
วางไว้เลย
หนูลากไหวเหรออ่ะไปไปไป นี่นี่นี่ลากฝั่งนี้ลากฝั่งนี้อันนี้ต้องปีนขึ้นทางนี้ ปีนขึ้นลูกปีนขึ้น ปีนทางนี้ปีนทางนี้บันไดอยู่ทางนี้ อันนี้ใช้มือขวาลูกใช้มือขวาไป ไป ไปลากขึ้นไปฮึบ ไปขึ้นโอ้โหจะไหวไหมเนี่ยลูก ไปไปไปฮึบ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวดูนะพี่เขาทำยังไง จับข้างๆลูกจับข้างๆนี่จับข้างๆโอเคจับแน่นๆเลยนะ ไป มาแล้ว เย้ อ่ะลากมาลากมา เยี่ยมมากเก่งมากค่ะลูกเก่งมาก เอาอีกเปล่า พอยังหรือเอาอีก เอาอีกไหมเอาอีกต้องลงลูกลงก่อนแล้วลากขึ้นไปใหม่ ไปลงแล้วลากขึ้นไปใหม่ค่ะลูกไป ไปอ่ะเดี๋ยวพี่เขาลากไปให้ใหม่ไปฮึ ไปเลยค่ะหนูเดินไปเลยเดี๋ยวพี่เขาลากไปให้ อันนี้คือ roller slide นะคะความยาว หนึ่งจุดเจ็ด เมตรนะ ตรงนี้บอกเลยว่าห้ามเดินขึ้นนะคะอุปกรณ์เขาก็คือจะใช้บอร์ดตัวนี้นะคะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนค่ะ โดยการให้น้องๆเนี่ยลากขึ้นไปนั่นเองนะ <laughs> โอ้ ตอนนี้อลิสถึงที่หมายแล้ว มาแล้ว โอเคเยี่ยมมากลูก เยี่ยมมากหยิบมาเลยหยิบมาเลยเร็ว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 ทำเวลาทำเวลาทำเวลา เกมนี้คือเล่นยังไงเอ่ยอ๋อเขาให้โดด อ๋อเขาให้โดดเด้งดึงใช่ไหมอลิสอยากโดดใช่ไหมคะเดี๋ยวรอพี่เขาก่อนนะ อืม โอ้พี่เขาเก่งมากเลยอะ โอ้ยมีโดดสูงด้วยโอ้โห
เริ่ม เริ่ม
โอ้ พี่เขาตัวสูงเลยโดดสูงนะถ้าอลิสโดดสูงก็จะตัวสูงกว่าพี่เขานะ นี่นี่ขึ้นทางนี้ ไปเลย อย่าลืมนะกดอกด้วยว้าว อ๋อหนูลูกบอล ไป ปัจจุบันแม่ยังหาทางขึ้นสีชมพูไม่เจอ ไปกันไปกัน ลงได้เลยค่ะ อ๋ออันนี้ได้ปะอันนี้ ไปลงกันเร็ว ไปเลยสั้นๆเลยลูกไปปุ๊บ ไปเยี่ยมเยี่ยม เป็นไงมั่งสไลเดอร์เมื่อกี้เป็นไง มันเป็นยังไงเมื่อกี้เนี้ย มันเป็นยังไงมั่ง
ติดเป็นเก่า
มันยังไงนะ
เรื่องที่
มัน
เขา
มันหวาดเสียวปะ
มันปอดเดียวอ่ะ
และสนุกไหม
ไปดู
ไปอีกรอบไหม ฮะเอาไหม ไม่อยากเหรอ เอาโอเคไม่อยากนู่น ไปอันนี้ไปอันนี้อันนี้สีชมพูอันเตี้ยๆอันเตี้ยๆ นี่มีอันนี้ด้วย อุ้ยอันนี้สั้นๆเลยไป เกาะไหลไว้นะฟิว <laughs> โอเค เดี๋ยวแม่ไปด้วยแล้วกัน ไปแล้วนะ ที่นี่นะคะ Harborland แจ้งวัฒนะ ที่เนี่ยเป็นที่เปิดใหม่นะ แล้วก็มีของเล่นหลากหลายให้เราเลือกเล่นมากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆ หนูๆ คนไหนนะ ที่อยู่ใกล้แถวๆนี้สามารถมาเล่นกันได้เลยนะคะ ที่นี่นั่นเอง อ้าว มุมโซนด้านนี้อลิส เฮ้ย แอล อี ดี บอลพู ว้าว อันเนี้ยคือบ้านบอลค่ะ แต่เป็นบ้านบอลแบบ แอล อี ดี มีไฟ ใช่ มีไฟอ่ะอันเนี้ย อุ้ย ข้างบนมีบอลเหรอ อุ้ย เขาให้เอาลูกบอลน่ะปาขึ้นไป อันนี้ต้องปาลูกบอลไปให้โดน มาเร็ว ปาลูกบอลไปให้โดนเลยลูก เอออลิสปาลูกบอลไปเลย มันต้องปาลูกบอลให้โดนนะ ปาโดนเปล่า เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวแม่ช่วย มา เรามาโยนลูกบอลใส่กัน เฮ้ย ปิ้ว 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 อ่ะ ต่อไปตาอลิสเลย ปิ้ว ชิว เอาปาให้โดน ปาให้โดน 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 อีกที อีกที ฮึบ โอ้ย อีกที อีกที เย้